ในวิดีโออันที่ 2 ตัวนี้นะครับ เราจะมาโหลดโปรแกรมสำหรับทำเว็บไซต์กันนะครับ ในโปรแกรมในการทำเว็บไซต์เนี่ย เราก็จะใช้โปรแกรม Xampp กันนะครับ ก็มาที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Xampp เลยนะครับ XAMPP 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 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วอยากจะเรียกนะครับ แต่คนที่เขียนเว็บเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่จะเรียก XAMPP กันนะครับ XAMPP นี่เป็นโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นการจำลองเว็บไซต์นะครับ ก่อนขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริงๆนะครับ โดยใช้ Apache นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ XAMPP เลยนะครับ พอเข้าไปที่เว็บ XAMPP ขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับ XAMPP for Windows ตรงนี้ครับ ถ้าใครใช้ Windows ก็ for Windows ใครใช้ Linux ใครใช้ Mac ก็ for นั้นไปนะครับ เวอร์ชัน PHP เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน7 นะครับ 7 แล้วก็จุดย่อยไปเรื่อยๆนะครับ 7.4.5 ปัจจุบันนะครับณเวลานี้ ก็ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่มันเป็น 7 ขึ้นไปนะครับ ก็ 7 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 7.0 7.1 7.2 ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มาที่ XAMPP เนี่ยครับ แล้วก็โหลดตัวล่าสุดเลย ก็กดคลิกธรรมดาครับ โหลดแล้วบันทึกไฟล์นะครับ ก็รอโหลดนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟล์ทั้งหมด 149 เมกะไบต์ครับ ดูจากตรงนี้ ไม่นานครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วครับ เราก็กดติดตั้งนะครับ ก็คลิกไปที่ไฟล์เลยครับหนึ่งคลิกไปที่ไฟล์ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ XAMPP Windows x64 นะครับ คราวนี้มันก็จะบอกว่าตึ๊ดตึ๊ดขึ้นมานะครับ มันก็บอกว่าประมาณว่าไอ XAMPP ตัวเนี้ยมันใช้กับ 64 บิตหรือ 32 บิตครับ เราไม่ต้องสนใจเลยมันนะ กดโอเคไปเลย เสร็จแล้วกด next ครับ แล้วก็ next ตัวนี้ก็ติ๊กถูกให้หมดเลยครับ ใช้ให้หมด คราวนี้มันถามว่าเราจะลงที่ path ไหนนะครับ คือถ้ามีไดดีก็ลงไดดีก็ได้นะครับ ถ้ามีไดซีอย่างเดียวก็ลงไดซี หรือว่าถ้ามีทั้ง C ทั้ง D จะลงเลือกลงอันไหนก็ได้ แต่ตรงที่ว่าถ้าลงไดซีแล้วลง Windows ใหม่มันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจไม่อยากลง Windows ใหม่แล้วมันหายไปก็ไปลงที่ไดดีก็ได้นะครับ แต่นี้ผมจะลงที่ไดซีนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกภาษานะครับ มันจะมี Dutch นะครับกับ English นะครับ ก็เรียกภาษาอังกฤษนะครับ Dutch ก็เป็นภาษาฮอลแลนด์นะครับ Learn more นะครับบอกว่าคุณจะเรียนรู้อะไรต่อๆหรือเปล่าครับ ก็ไม่เอานะครับ กด next ก็รอลงครับ ประมาณ 3-5 นาทีครับ แล้วแต่ความเร็วของเครื่องนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้น ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันถามว่าคุณต้องการเปิด Control Panel หรือเปล่าครับ เราก็บอกว่าโอเคเปิดครับ กด Finish เปิดขึ้นมา พอเปิด Control Panel มานะครับ เราจะใช้แค่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ครับ Apache กับ MySQL Apache เขาเรียกเว็บนะครับ MySQL ก็ไว้เรียกหาข้อมูลนะครับ ตัวนี้ตรง config เราสามารถ config ได้นะครับว่า เวลาเราเปิด Apache เอ๊ะเปิด Xampp ขึ้นมาเนี่ย จะให้มัน start เลยหรือเปล่านะครับ ก็สามารถกดเลือกได้นะครับว่าจะให้ start อะไรบ้างนะครับใน 5 ตัวนี้นะครับ แล้วกดลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามี error สีแดงๆหรือเปล่านะครับ ถ้ามี error สีแดงเราต้องแก้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ start ไม่ได้ แต่บางครั้งก็มี error สีแดงก็ start ได้ครับ ก็ลอง start ดูก่อน นี่ครับ start เรียบร้อยแล้ว เป็นสีเขียวๆนี่คือจบนะครับ ใช้งานได้ มีพอร์ตขึ้นมาโอเค ก็คือใช้งานได้ ตัวนี้ไม่ error แดงขึ้นมาก็คือโอเคใช้งานได้ พอร์ตก็จะมี 80 นะครับ 80 ก็เป็นพอร์ตเรียกเว็บไซต์นะครับ ที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็ใช้พอร์ต 80 นะครับในการเรียกเว็บไซต์ ส่วนการเรียกหาข้อมูลจะใช้พอร์ต 33606 นะครับ ก็ในเครื่องเราหรือว่าในที่ต่างๆ เนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่าเป็นมาตรฐานหรือว่า 80 คือเว็บนะ 33 3306 นี่คือเว็บเป็นฐานข้อมูลนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาลองเรียกใช้กันดีกว่านะครับ เรียกใช้ XAMPP เนี่ยมี 2 ทางนะครับ ก็คือ 127.0.0.1 นะครับ แค่นี้เรา enter หรือ เรียกผ่าน localhost นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ 127.0.0.1 อันนี้ก็จะเป็น IP ถูกไหมครับ localhost ก็แสดงหมายถึงว่าคล้ายๆเป็นโดเมนนะครับ เป็นโดเมน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็น 127 แล้วกันนะครับ ใน dashboard เนี่ยก็จะมีเรียกต่างๆนะครับ มีแอปพลิเคชัน ก็จะบอกว่าแอปพลิเคชันนี้คืออะไรยังไงนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็มี FAQ นะครับ FAQ ก็คำถามนะครับ ถามตอบ Xampp คืออะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาไว้อ่านได้นะครับ ใครอยากศึกษาแบบลึกซึ้งนะครับ How to guide ครับ ก็ใช้งานยังไง แล้วก็มี PHP info นะครับ ก็หมายว่า PHP ที่เราใช้เนี่ยเวอร์ชันอะไร build อะไร compile อะไร นี่ครับ ก็อาจจะมีใช้บ้างในบางครั้งนะครับ เวลาเราย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์เว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไปจดใช้จริงๆเนี่ยมันมีตรงตามนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันจะเข้ากันไม่ได้นะครับพูดง่าย ต่อมาก็เป็น PHP Admin ครับ ก็จะเป็นตัวโปรแกรมเสริมที่มันพ่วงมากับตัว Xampp อยู่แล้วนะครับ ก็เราเข้าไปที่ PHP Admin นะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ในการลงโปรแกรม Xampp นะครับ ส่วนตัว PHP Admin เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับ